สวัสดีชาวโตเกียวกูทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง SaveTH ว่าแต่เพื่อนๆเริ่มเล่นเกมนี้ยังครับ <laughs> ก็ที่ผ่านมาไม่นานนะครับทางตัวเกมได้อัปเดตใหม่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกิจกรรมตัวละครเพิ่มฟังก์ชันเปลี่ยนชื่อองค์กร 3 ปรับฟังก์ชันผู้ช่วย 4 ปรับเลเวลเปิดเลเวลเป็นระดับ MR นะครับหรือว่าอัพถึงเลเวล350 5 ปรับประสบการณ์การเล่นเกมอื่นๆ ก็หลังจากที่เกมได้ทำการปรับมานะครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งตัวละครให้มาเร็วขึ้นอันนี้สายฟรีและก็สายเทพทูไม่พอใจอย่างยิ่งเลยนะครับกับการเร่งตัวละครให้มาเร็วขึ้นครับก็ผมไปอ่านในกลุ่ม Facebook มาก็มีหลายคนเลยนะครับที่ด่าเกมว่าเฮ้ยเกมมึงจะรีบไปไหนวะทำไมตัวละครมาเร็วจังแล้วก็การปรับร้านค้าด้วยครับ ยังไง
この店やってるゆとりよ。
นี่ครับ เข้าไปที่ร้านค้าเหวไม่ใช่มันอยู่ในนี้ครับนี่ครับล็อกทะลวงแล้วก็ไปที่ร้านค้า
よろしく。この店やってるゆとりよ。
แล้วก็มาที่หน้านี้นะครับ
よろしく。
อันนี้เป็นการปรับที่หลายคนไม่พอใจอย่างมากครับคืออยู่ดีๆคุณมึงก็เอาคิตตันอัพตัวละครเป็น MR เนี่ยหรืออัพเป็นเลเวล350เนี่ยเข้ามาขายแบบดื้อๆเลยครับก็คือสายดองเนี่ยก็ยิ้มไปไงสายดองแม่งก็โคตรได้เปรียบเลยไงใน arena ส่วนสายที่ไม่ได้ดองหรือว่าเอาค่าเงินนี้ไปซื้อเหรียญนำโชคศักยภาพก็เซ็งครับเซ็งจริงๆคือมันอยู่ดีๆมันก็ปรับมาดื้อๆไม่มีการบอกกล่าวอ่ะอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับกับการที่เกมทำแบบนี้แล้วก็ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาด่าเกมเลยวะคือช่วงนี้มันอัปเดตมาใหม่มันก็เริ่มรั่วๆขึ้นเลยนะครับเริ่มแบบเริ่มมั่วเละเทะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่พอนะครับตัวละครที่เอาเดี๋ยวนะผมเปิดโฟกัสแล้วไม่ใช่หรอเอาใหม่ไอการปรับร้านค้าเมื่อกี้ยังไม่พอนะครับแถมเกมยังเอาตัวละครเนี่ยเข้ามาให้สุ่มเร็วด้วยนะครับแถมวันที่9ที่จะถึงนี้ผมไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะไม่แน่ใจคือเกมเนี่ยแม่งเอาออกจากประกาศกิจกรรมเว้ยไม่รู้ว่าโดนด่าหรือเปล่า <laughs> คือก่อนที่มันจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันมีกิจกรรมมาก่อนนะครับว่าจะมีกาชาแบบสุ่มเลือกให้เลือกตัวละครเนี่ยตัวอะไรก็ได้มา ให้เราสุ่มอะในนี้แหละ ในกาชานี้มันเป็นตัวละครแบบตัวเดียวใช่ไหมคือสุ่มหาเพื่อหาตัวเดียวเลยแต่ ในอนาคตที่จะถึงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามาวันที่9หรือเปล่านะครับ มันจะเป็นกาชาแบบให้เราเลือกตัวละครที่เราชอบนะครับเลือกมาสักประมาณ 2-3 ตัวแล้วก็จะมีประมาณ 200-300 การันตีมั้งพอถึง100 การันตีแรกก็จะสุ่ม3ตัวละครที่เราเลือกมาครับ เห็นว่าในอนาคตกิจกรรมนี้จะมานะครับก็ พอเห็นมันประกาศไว้ว่าปุ๊บเนี่ย ไอ้เหี้ยเกมแม่งเอาออกจากประกาศกิจกรรมไปเลย <laughs> คือถ้าจะเกิดท่านผู้ชมจะไปดูณปัจจุบันณเวลานี้คือตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง วันที่6กย.กันยานะครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมนั้นแล้วครับไม่รู้ว่าแทนตัวเกมจะเลื่อนหรือเปล่า ยังไงก็อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ เหตุผลที่ตัวเกมเอาออกไปจากกิจกรรมก็ น่าจะเป็นเพราะว่าโดนด่านะครับ ผมไม่รู้ว่าพวก GM มัน อ่านความคิดเห็นในกลุ่มโตเกียวกูใน Facebook หรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะอ่านนะแล้วก็กำลัง ปรับปรุงอะไรบางอย่างครับ แล้วก็ มีกิจกรรมมากมายเลยครับที่เข้ามาก็คือกิจกรรมตัวละครนี่เป้าหมายเทรนเนี่ยอะไรเนี่ย ผมว่า กิจกรรมนี้ก็ น่าทำอยู่นะครับ สำหรับสายที่ไม่ใช่ทีมอันเทคุเนี่ยคือไอตัวใหม่มันเป็นสายอันเทคุนะ เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ สายอันเทคุเป็นสายดองเล่นทีมอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมมองว่าสุ่มมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ อัพปลดล็อกเอฟเฟกต์ร่วมมือสุดขีดเพื่อเอาอันนี้ก็ได้นะครับศักยภาพเลเวล6แบบสุ่ม ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบสีรุ้งหรือเปล่านะครับแต่ เท่าที่อ่านมา ไม่น่าจะเป็นสีรุ้งครับ คือศักยภาพจะมีแบบเลเวล6ธรรมดาแล้วก็ เป็นสีรุ้งด้วยนะครับแต่ผม มองว่ามันน่าจะไม่ใช่สีรุ้งอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
せえな。
เนี่ยครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นศักยภาพเลเวล6ธรรมดาที่ไม่ใช่รุ้งถ้าเกิดมันไม่ใช่ รุ้งก็ไม่ควรสุ่มนะครับผมมองว่ามันก็เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูป่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ ผมว่าธรรมดาว่ะถ้าสีรุ้งมันก็น่าจะเหียดแล้ว ไม่น่าใช่สีรุ้งหรอก เดี๋ยวขอดูในกิจกรรมนี้แป๊บหนึ่งสิ วงล็อกศักยภาพนะ ผมว่าไม่ใช่สีลุงครับผมไม่ต้องทดลองให้ดูละหน้าตาก็คนละเรื่องกันเลย เลเวล6ธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับส่วนเลเวล6แบบสีรุ้งก็จะเป็นแบบสีรุ้งเลยนะฮะก็ ใครเพชรน้อยก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยผมมองว่ากิจกรรมนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเพชรน้อยก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับคือถ้าเพื่อนๆสุ่มแล้วเนี่ย แล้วตัวละครหน้าตู้เนี่ยมันไม่ออกภายใน100โลแรกคือเพื่อนๆเจ๊งนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะมีกิจกรรมอันนี้มาก็เถอะกิจกรรมตามล่าเนี่ย แผนการไต่ limited อันนี้คือทำมาหลอกนะครับคือมันไม่ได้คุ้มหาเหวเลยนะ คือจะพูดว่าไงอ่ะ คือถ้าคุณเปิดมาได้ภายใน 3-4 โลแรกมันก็คุ้มแหละเพราะว่ามันได้เซลล์เลือกแบบนี้ไง ภายใน 3-4 โลแรกมันก็เสียเพชรประมาณ 9,000 ถึง 12,000 ถ้าเกิดเรา ได้ภายใน 3-4 โลแรกมันก็คุ้มครับ เราก็จะได้เซลล์เลือกแบบนี้ไง แล้วก็ของรางวัลกากาอีกมากมายครับ แล้วก็เห็นมีกิจกรรมแถมนี้ด้วยนะอ่ะกิจกรรมนี้อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มก็ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลในนี้อีกของรางวัลในนี้ก็เป็นของรางวัล กากๆอะครับ ไอใบหานี่ก็ได้แค่ 2,000 เองตอนแรกผมมองแว็บแรกกูนึกว่า 20,000 ชิบหายโคตรกากเลย เอาเป็นว่าสำหรับความคิดผมถ้าเกิด เพื่อนๆเพชรไม่พอก็ อย่าไปทำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ภายใน100โลหรือ200โลมันก็ไม่คุ้มเลยนะครับ100โลก็คือเพื่อนๆเสียเพชรไป 30,000 เพชรเลยนะ เอาหมาเห่าทำไมวะ เชี่ย ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่เกมแม่งอัปเดตอะไรมาไม่รู้ อ่ะเนี่ยไอ้กิจกรรมเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มไป100ครั้งเนี่ยก็คือเสียไป 30,000 เพชรก็ไม่คุ้มเลยนะครับเพราะว่าในการประมูลเนี่ย มันประมูลประมาณ 3,000 6,000 เพชรก็ได้เซลล์แล้วนะครับ 4,000 ถึง 8,000 ดิประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้นะแต่มันไม่เกินหมื่นอะ ประมูลในนี้อะคุ้มกว่าครับ คือกิจกรรมนี้ถ้าไม่ใช่สายอันเทคุจะปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ นี่เลยแล้วก็อันนี้เลยครับที่เพื่อนๆเกลียดกันที่ผมพูดไปแล้วต้นคลิปก็คือการอัพเลเวลเป็น350แต่ทางตัวเกมเนี่ยก็แจกนะครับแจกกล่องนี้มาฮะนี่ กล่อง เลือกอัญมณีอะไรก็ได้20อันผมเลือกไปแล้วนะ10อันตอนนี้เหลือ10อันครับก็เก็บไว้เลือกตัวในอนาคตผม คิดว่า จะเลือกอายาโตะเขียวไง นายอยากปั้นอายาโตะเขียวอยู่แต่คือตอนแรกผมจะทำคลิปสุ่ม carnival อันนี้นะเว้ยเพื่อหาอายาโตะเขียวเนี่ยในกล่องเนี่ยมันมี อายาโตะเขียวอยู่แต่เกมแม่งก็ อัปเดตกิจกรรมชี้อะไรมาไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดครับคือผมทำไม่ถูกเลยเว้ยว่าผมจะทำกิจกรรมอะไรดีแม่ง เยอะไปหมดอ่ะ คือตอนแรกอ่ะผมจะรอในตู้นี้ไว้ว่าตัวอายาโตะเขียวจะมาหรือเปล่าปรากฏว่าก็เป็นตัว ไอติ๋มใส่แว่นผมน้ำตาลมาแทนครับผมก็เลยอ่ะ กูข้ามก็ได้วะ แล้วก็อยู่ดีๆก็จะมีกิจกรรม อะไรที่มันเอาออกไปจากหน้าประกาศกิจกรรมอ่ะ เข้ามาอีกครับคือตอนแรกผมอ่านทันนะมันจะมีกิจกรรมที่ผมพูดไปต้นคลิปอ่ะไอ้สุ่มเลือกตัวละคร3ตัว ที่จะมาวันที่9อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าผมก็แบบ ไม่ได้ทำคลิป สุ่มสักทีไงคือเกมแม่ง กิจกรรมมารัวมามั่วเกินอ่ะเดี๋ยวก็ carnival เดี๋ยวก็สุ่มอันนี้ เดี๋ยวก็อะไรอีกบาบาบาเต็มไปหมดนะครับยิ่งในหน้ากิจกรรมนี่โอ้โห เลอะเทอะไปหมดครับ นี่ฮะเดี๋ยวเปิดดูก่อน มันอยู่ไหนวะ เนี่ย อันนี้อีก ลูกทรงลูกโซ่เลยเนี่ย ไม่คุ้มหรอกเกมคุ้มเสือกเอ้ยแถมเสือกกิจกรรมทำเซลล์มาอีกครับ ในเซลล์พิเศษก็จะมีแต่เซลล์ตัวประกอบครับเนี่ยดูดิไม่ค่อยมีอะไรเลย เนี่ยมีแต่ตัวประกอบ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดใส่เซลล์พวกนี้ให้ตัวประกอบมันจะเก่งขึ้นเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจยังไม่มีใครเคยทำครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็มาบ่น นิดนึงก็ไม่นิดนึงหรอกก็บ่นเยอะเลยครับสรุปเลยนะครับคลิปนี้ก็ ผมมองว่าเกมน่าจะ ไปในทิศทางที่ลบอยู่นะผมมองว่าในอนาคตมีโอกาส ปิดตัวนะครับ <laughs> ก็มาลุ้นกันครับว่าเกมนี้จะอยู่ได้นานกี่ปีนะฮะแต่ผมมองว่า 3-4 ปีก็น่าจะ ปิดแล้วป่ะ คือผมมองไม่ค่อยเห็นอนาคตของเกมนี้เท่าไหร่ไม่รู้ว่า มันจะอยู่นานแค่ไหนไงคือตอนนี้มันก็เริ่มที่จะรวมเซิร์ฟเวอร์ละนั่นแหละรวมเซิร์ฟเวอร์นู้นมาเซิร์ฟเวอร์นี้คือคนมาเล่นน้อยลงไง คุณเชื่อไหมว่าผมเล่นแบบเติมน้อยผมยังติด arena อันดับที่5คิดดูดิ เนี่ย arena SPD ก็อันดับ5คือแบบ คือการแข่งขันมันน้อยครับมัน เซิร์ฟหนึ่งเนี่ยคนมันด้วยความที่คนมาเล่นน้อยเนี่ยการแข่งขันเลยมันไม่สูงครับมันก็จะมีแต่พวก เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟเปิดยาวมาถึงนี่อะไรเงี้ยไอคนที่เล่นไม่ค่อยจริงจังก็เลิกเล่นไปแล้วครับในเซิร์ฟนี้มันทำให้แบบ คนที่อยู่อันดับล่างเนี่ยก็ขึ้นมาข้างบนไม่ได้ไงส่วนคนที่อยู่อันดับบนน่ะก็ลอยแพครับก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะเพราะว่าไม่มีคู่แข่งครับไม่มีคนเติม ก็ยังไงก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้เปิดให้แลกเปลี่ยนความรู้อย่างไม่จำกัดนะครับจะด่าเกมก็ได้นะครับแต่อย่ามาด่ากูเด้อ ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สวัสดีลาไปก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเกมส้นตีน